สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้แอดก็ไปหาน้องชองมานะครับ ก็น้องชองก็ฝันนะครับ เดี๋ยววันนี้แอดจะมีเลขเอ่อน่าจะเป็นลาวพัฒนานะครับ น้องชองฝากมานะครับ ก็เดี๋ยวแอดจะส่งไปในกลุ่มไลน์อีกทีนะครับ ก็จะบอกผ่านทางนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นตัวเลขให้ดูนะครับ วันนี้แอดมาตามคุณยายเยียนนะครับ ก็ได้ข่าวว่าฝันดีนะครับ แกฝัน ก็น่าจะพอเป็นแนวทางให้กับเพื่อน เอฟ ซี นะครับ ก็สำหรับท่านที่รอเลขคุณยายนะครับ ก็ คุณยายน่าจะเริ่มมีสัญญาณนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอย้ำนะครับ ให้แกฝันย้ำให้แน่ใจก่อนนะครับ ว่าตัวเลขตัวไหนจริงนะครับ วันนี้น้องแอนนะครับกำลังทำก่อไฟหุงทำกับข้าวนะครับสวัสดีจ้าคุณยายนะครับเพื่อน
จ้า
เอฟ ซี แอดอยู่กับคุณยายเยียนนะฮะอย่างเมื่อที่แล้วโชคดีไหม
โชคดี
ได้เนาะอืมได้ตลอดเลยเนาะแต่ไม่เยอะเนาะ
จ้า
อืมฝันดีมากเลย
ฟันอยู่เขาเอาไปอยู่ในในหงนะ
ออกไปที่สระหนองหง
เอาที่สระหงนะ
อืม
ไปที่สระหงก็เขาวุ่นเต็มตัวเลยนะ
เขาอะไรนะ
เขาวุ่นเต็มตัวเลยวนให้ให้ให้ทองให้พระนะ
อ๋อเขาเอาทองเอาพระมาพันให้เหรอ
อืมก็ให้ยายเอาเสื้อนี่นะ
คือมีคนใช่ไหม
คนเทวดานะดูสีเขียวเขียวนะ
อ๋อเทวดาเหรอ อ๋อ
อืมเขาวนวนเต็มตัวเลยนะ
วนยังไงคุณแม่หมายถึงน้ำวนเหรอ
เออน้ำวนเต็มตัวเต็มตัวตัวก็อยู่อยู่กลางอยู่กลางเลย
อ๋อคุณคุณยายฝันว่าไปอยู่ท่ามกลางน้ำวน
อืม
ใช่ไหม
จ้ะ
เดี๋ยวเพื่อน เอฟ ซี อาจจะฟังไม่เข้าใจเนาะแกบางทีก็
อืม
เล่าไม่ค่อยเป็นเนาะเล่าไม่ถูก
อืม
แต่ฝันว่าไปอยู่ในวังน้ำวนแล้วก็เห็นคล้ายๆ
เห็นทองกับพระ
โอ้เห็นทองกับพระ
เขาเขาให้นะ
อืมแล้วคนที่ให้เป็นยังไงรูปร่างเป็นยังไง
รูปร่างสีเขียวเขียวนะ
โอ้สีเขียวเหรอ
เออเขียวแหละ
เหมือนเหมือน
เขียวเป็นหัวแหลมแหลมนะ
พญานาคหรือเปล่าหรือว่าพระอินทร์
ไม่รู้ไม่รู้เขา
เป็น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 รูปยังไงเป็นรูปเหมือนเทวดาหรือเป็นคนเขียวๆ
เออ เออแต่มองเห็นแต่คนเขียวเขียวหัวหัวแหลมแหลมนะ
หัวแหลมคือมีไอ
อืมหัวแหลมผมนะแหลมจุ่มตรงนี้นะ
อ๋อ
อืม
แต่แต่ไม่ใช่เป็นชฎาเป็นมงกุฎใช่ไหม
อืม
อ๋อ
จุ
อ๋อ
ก็
แล้วยังไงยายเล่าไอตอนที่เขาจะเอาพระเอาทองมาให้ก่อนเขาให้ทำยังไงเขาพูดอะไรมั่ง
ทำยังไงก็ให้เอายายก็เอาเอาแล้วก็เข้าบอกเลขนะ
อ๋อเขาเขาให้ใส่เสื้อเหรอหมายถึงหมายถึงเอาเอาเสื้อรองใส่
อืม เอาเสื้อลองใส่
อ๋อเป็นอะไรมั่งมีอะไรมั่ง
มีทองมีมีมีพระนะ
อ๋อมีพระมีทองเต็มเลยใช่ไหม
เต็มตัวนี่เต็มเสื้อหมด
เต็มเสื้อเลยอ๋อ
แล้วเข้าก็ออกออกจากตัวไปก็เป็นบอกเลขนะ บอกว่า
คือเดี๋ยวนะเขาออกจากตัวหมายถึงยังไงเขาเข้า
เขาเข้าจากตัวออกออกอยู่ข้างๆนะ
อ๋อ
อยู่ข้างๆเขาบอกว่าอยากได้เลข
อ๋อ
จ้าอยากได้
อ๋ออยากได้เลขไหม
อยากอยากได้เลขไหม
อ๋อ
จ้าอยากได้
อืม
เอาให้เลขอะไรให้ สองห้าหก
อ๋อคือเขาบอกเลย
บอกเลยสองห้าหกมองมอง มองหาใครก็ไม่ไม่เห็นเลย
เสียงแต่เขาไปแล้วได้ยินแต่เสียง
อืมเข้าไปออกไปแล้วเห็น
อืม อ๋อ
ยินแต่เสียง
อืม
อืม ยายก็ ตื่นพอดีน่ะ
อืม
เออ
อาจจะเป็นเจ้าที่เนาะ
อืม
อืมและช่วงตื่นนั้นกี่โมงยะคุณยาย
เออตอน เกือบจะสว่างแล้ว
เหรออ๋อ
เออ
ก็ถือว่าเป็นเลขเก่างวดก่อนด้วยนะเพื่อน เอฟ ซี เนาะ
อืม
อืม ก็เขียน
ไม่แน่เนาะ
อืมไม่เป็นไรครับเป็นความฝัน
เออ
อ๋อ เอาละเนาะเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะเอาคุณยายย้ำตัวเลขอีกทีเขาให้ตัวไหน
ฮะสองห้าหก
อืม
เต็มเต็มหูเลย
เต็มหูเลยอืม
อืม
อืมเอาละครับเพื่อน เอฟ ซี นะก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ
อืม
แล้วแอดก็มีเลขของน้องชองนะครับวันนี้น่าจะเป็นเอ่อ น่าจะเป็นลาวพัฒนาเนาะฝากไปกับคุณยายด้วยวันนี้นะ น้องชองให้ตัวนี้นะครับ แต่อีกฝันน้องชองก็ กลัวจะเป็นรัฐบาลนะครับเดี๋ยวค่อยไปสรุปโค้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเขาก็ ไม่น่าจะได้ลงคลิปนะครับเขาอาจไม่ให้ลงนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณยายเยียนเนาะ
จ้า
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน เอฟ ซี ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันเนาะ
จ้า
ยังไงเดี๋ยวเราลองมาลุ้นดูนะเพราะเลขนี้ก็เป็นเลขเก่าของงวดก่อนด้วยหกห้าห้าหกเนาะเป็นเลขพศซึ่งยังไม่มา
จ้าจ้า จ้า
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันเนาะว่าเลขคุณยายจะมาหรือเปล่า
จ้า จ้า
อ่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณยายเย็นนะครับสวัสดีครับร่ำรวยร่ำรวย
สาสาธุสาธุ